เรื่องความคลุมเครือนะคะของการใช้ภาษาใน TOR กทปส.ให้งบพัฒนารถปฏิบัติการสื่อสารเพื่อบูรณาการระบบสื่อสารของกระทรวงกลาโหม เป็นรถปฏิบัติการสื่อสารนะคะก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีจุดประสงค์เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ปี 2560 ถึง 2580 และใช้เพื่อการปฏิบัติการการชุมนุมทางการเมืองจริงหรือไม่นะคะโครงการนี้นะคะใช้งบประมาณด้วยกรอบงบประมาณ 43,900,000 นะคะ 39,000 บาท นะคะโดยให้เหตุผลนะคะว่าเป็นการบูรณาการการใช้งานข้อมูลสื่อผสมนะคะข้อมูล ภูมิศาสตร์สารสนเทศนะคะโสตทัศนพนุปกรณ์และระบบการสื่อสารของกระทรวงกลาโหมนะคะในการติดตามสถานการณ์และสนับสนุนภารกิจของรัฐบาลนะคะ ซึ่งมันนอกจากจะไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์แล้วโครงการนี้ยังไม่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและการวิจัยซึ่งเป็นพันธกิจหลักของกองทุนกปปส.นะคะ
ผมได้ไปคุยกับตำรวจท้องที่มา ครับ เราจะเห็นตำรวจท้องที่หลายแห่งออกมาประชาสัมพันธ์บน Facebook ให้ระวังเบอร์โทรแก๊ง call center นะครับ มี list เบอร์เป็นร้อยๆเบอร์ เบอร์โทรเบอร์อะไร SMS จากไหนตำรวจท่านก็ทราบหมดครับ แล้วก็ต้องขอชื่นชมในความหวังดีของตำรวจนะครับ ที่ท่านอุตส่าห์ทำโปสเตอร์นะครับ18กลโกงมิจฉาชีพหลอกเหยื่อออนไลน์ มาประชาสัมพันธ์แจกให้ประชาชนคนไทยดูแลตัวเอง นี่มันเป็นวิธีการป้องกันที่ได้ผล ขนาดไหนครับ เราเห็นข่าวเหยื่อแก๊ง call center แทบทุกวัน พวกเราก็คงจะทราบกันดีว่ามันได้ผลขนาดไหน ผมจึงอดตั้งคำถามไม่ได้ครับท่านประธานว่าทำไมกสทช.ในฐานะ ผู้กำกับดูแลผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ ท่านถึงป้องกันไม่ได้ยังปล่อยให้คนไทยโดนหลอกแล้วโดนหลอกอีกจากเบอร์โทรเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขออภิปรายเกี่ยวกับรายงานผลการปฏิบัติงานกสทช.ประจำปี 2565 โดยในวันนี้ ผมจะขอโฟกัส อยู่เรื่องเดียวครับคือเรื่องการป้องกันปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของกสทช.เมื่อวันจันทร์ที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา พวกเราคงได้เห็นพาดหัวข่าวที่น่าสลดใจ เกิดเหตุโศกนาฏกรรมฆ่ายกครัว 3 ศพ โดยต้นเหตุของเรื่องนี้ ก็มาจากเรื่องการโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงจนทำให้ผู้ก่อเหตุ ลงมือปลิดชีพภรรยากับลูกของตัวเองและพยายามฆ่าตัวตายตาม ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ อย่างสุดซึ้งนะครับและที่ลุกขึ้นมาพูดอภิปรายในวันนี้ เพราะไม่ต้องการให้มีโศกนาฏกรรมแบบนี้เกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยอีก เพื่อนร่วมงานของผู้ก่อเหตุนะครับได้ให้การว่าผู้ก่อเหตุจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนใจเย็น เหล้าไม่กิน บุหรี่ไม่สูบ ตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีมาตลอด แต่ครอบครัวของเขา ต้องมาล่มสลายครับ เพราะโดนปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงิน โดยหลอกให้หลงเชื่อว่า จะได้กู้เงิน อ้างว่าให้โอนเงินไปตรวจสอบบ้างไปจ่ายค่าระบบบ้างไปจ่ายค่าธรรมเนียมบ้างตอดเหยื่อให้โอนไปเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดเขาต้องไปกู้หนี้ยืมสินจากหลายแหล่งนะครับ รวมเป็นเงินกว่า 1,700,000 บาทนี่เป็นแค่ตัวอย่างเดียวของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ครับ ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้กลายเป็นปัญหาสังคมที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกทีทุกที มีข่าวออกมาไม่เว้นแต่ละวัน คนมีชื่อเสียง นักแสดงนักข่าวชาวบ้าน โดนกันทั่วหน้า เชื่อว่าทุกคนในห้องนี้ น่าจะเคยได้รับโทรศัพท์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันแทบทุกคนครับ ใครโชคร้ายตกเป็นเหยื่อ ก็ไม่เพียงแต่เสียทรัพย์ติดหนี้ติดสิน ยังอาจเสียสุขภาพจิตจนเสียผู้เสียคน ครอบครัวต้องพังทลาย ไปจนถึงขนาดสูญเสียชีวิตได้ ท่านประธานครับ ที่เล่ามาทั้งหมดนั้น จะเห็นได้ว่าปัญหานี้มันรุนแรงขนาดไหนครับกสทช.ซึ่งเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องโดยตรงเพราะเป็นผู้คุมกฎคุมเกณฑ์ คุมช่องทางที่แก๊ง call center ใช้ในการเข้าหาเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็น SMS หรือโทรศัพท์ แต่ทำไมกสทช.จึงป้องกันปัญหานี้ไม่ได้กสทช.ควรจะทำได้ดีกว่านี้ใช่หรือไม่ หรือท่านคิดว่าที่เป็นอยู่อย่างนี้ท่านได้ทำสุดความสามารถแล้ว ทั้ง SMS และโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์มือถือหรือเบอร์บ้าน ล้วนเป็นบริการที่ต้องลงทะเบียนทั้งนั้น ถ้าจะสืบจะสาว มันไล่เบี้ยกันได้หมดครับว่าใครเป็นคนมาเปิดเบอร์ไว้เพื่อทำแก๊ง call center มาหลอกเงินคนไทย แต่ทำไม ถึงป้องกันไม่ได้ ผมไม่เข้าใจจริงๆครับ ผมได้ไปคุยกับตำรวจท้องที่มา ครับ เราจะเห็นตำรวจท้องที่หลายแห่งออกมาประชาสัมพันธ์บน Facebook ให้ระวังเบอร์โทรแก๊ง call center นะครับ มี list เบอร์เป็นร้อยๆเบอร์ เบอร์โทรเบอร์อะไร SMS จากไหนตำรวจท่านก็ทราบหมดครับ แล้วก็ต้องขอชื่นชมในความหวังดีของตำรวจนะครับ ที่ท่านอุตส่าห์ทำโปสเตอร์นะครับ18กลโกงมิจฉาชีพหลอกเหยื่อออนไลน์ มาประชาสัมพันธ์แจกให้ประชาชนคนไทยดูแลตัวเอง นี่มันเป็นวิธีการป้องกันที่ได้ผล ขนาดไหนครับ เราเห็นข่าวเหยื่อแก๊ง call center แทบทุกวัน พวกเราก็คงจะทราบกันดีว่ามันได้ผลขนาดไหน ผมจึงอดตั้งคำถามไม่ได้ครับท่านประธานว่าทำไมกสทช.ในฐานะ ผู้กำกับดูแลผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ ท่านถึงป้องกันไม่ได้ยังปล่อยให้คนไทยโดนหลอกแล้วโดนหลอกอีกจากเบอร์โทรเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา ผมเพิ่งได้อภิปรายสนับสนุนและอนุมัติกฎหมายพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นะครับซึ่งในนั้นนะครับมาตรา 4 เนี่ยได้กำหนดไว้ว่า เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ ผู้ให้บริการโทรคมนาคม หรือผู้เกี่ยวข้อง มีหน้าที่ต้องเปิดเผยหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลการให้บริการที่เกี่ยวข้องระหว่างกัน ผ่านระบบ หรือกระบวนการเปิดเผย หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลที่กระทรวง DES และสำนักงานกสทช.เห็นชอบร่วมกันนะครับ ขอถามจริงๆเถอะครับว่ากฎหมายก็ให้อำนาจหน้าที่แล้วว่าให้แลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่าง ผู้เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันอาชญากรรมแบบนี้แล้วกสทช.ได้ทำอะไรลงไปแล้วบ้างนะครับ ท่านได้ทำระบบฐานข้อมูลเบอร์โทร ฐานข้อมูลเจ้าของเบอร์ที่เป็นแก๊ง call center ให้แชร์ข้อมูลระหว่างกันกับผู้เกี่ยวข้องแล้วหรือไม่ เพราะเหตุใดปัญหาก็แก๊ง call center นี้ถึงยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับกสทช.ทำไมไม่จัดระบบนะครับจัดการให้มีระบบระงับยับยั้งหมายเลขโทรศัพท์ของแก๊ง call center ที่ถูกจับได้แล้ว ไม่ให้เบอร์นั้นโทรไปหลอกคนอื่นได้อีก สุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอวิงบอน ไปถึงกสทช.นะครับให้ท่าน ช่วยแก้ปัญหาแก๊ง call center ให้หมดไปโดยเร็วที่สุด ก่อนที่ปัญหา แก๊ง call center นี้จะบ่อนทำลายสังคมไทย ไปมากกว่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ค่ะท่านประธานคะดิฉันศศินันท์ ธรรมนิธินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขต 11 เขตสายไหมพรรคก้าวไกลนะคะ ขอรอสไลด์นะคะ ค่ะหัวข้อที่จะมาพูดในวันนี้นะคะเป็นในเรื่องของกองทุนวิจัยกทปสนะคะซึ่งเป็นองค์กรภายใต้การดูแลของหน่วยงานกสทช.นะคะ สไลด์ถัดไปนะคะ ประเด็นแรกอันนี้ที่ฉันข้ามไปเลยก็ได้เพราะว่ามีผู้อธิบายหลายท่านพูดไปแล้วในเรื่องของโครงสร้างนะคะของกรรมการนะคะกองทุนบริหารกองทุนวิจัยและพัฒนานะคะและก็ที่มาของแหล่งทุนขอเป็นสไลด์ที่3เลยก็ได้ค่ะ ไปอีกสไลด์หนึ่งนะคะ ประเด็นที่2เลยนะกันนะคะประเด็นที่2ดิฉันอธิบายในเรื่องของการใช้งบผิดวัตถุประสงค์นะคะของโครงการนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะไม่แปลกใจเลยถ้าเราได้ย้อนกลับไปดูบอร์ดบริหารของกองทุนนะคะซึ่งมีนะคะ องค์กรต่างๆเข้ามาบริหารกองทุนนะคะ ทีนี้เนี่ยประเด็นที่2นะคะที่ฉันมีคำถามต่อไปนะคะว่ากทปสเนี่ยได้ดำเนินการตามพันธกิจหรือไม่นะคะหรือว่าสนแค่ว่าใครหรือหน่วยงานใดนะคะเป็นผู้ขอกองทุนสไลด์ถัดไปนะคะ สไลด์อีกสไลด์นึงค่ะอีก2สไลด์ นะคะก็เลยแบบว่าสนแค่ว่าใครหรือเปล่านะคะเป็นการ ของบกองทุนนะคะเช่นกรณีนี้นะคะกรณีการผลิตรายการโทรทัศน์เพื่อความมั่นคงของกองทัพบกโดยกรมการทหารสื่อสารนะคะโดยมีการขอกรอบงบประมาณที่30ล้านบาทและกทปสนะคะได้มีการปรับลดลงเหลือ18ล้านบาทสไลด์ถัดไปนะคะโดยโครงการนี้นะคะให้หลักการและเหตุผลว่าเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงนะคะสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะเสร็จแล้วก็มีถ้อยท้ายว่ารวมถึงผู้ด้อยโอกาสและคนพิการตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีในยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงที่มีห้อยท้ายเอาไว้นะคะเพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ในมาตรา 52 อนุ 1 เพราะเป็นการสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงข่าวสารด้านความมั่นคงให้กับผู้ด้อยโอกาสและคนพิการนะคะ ซึ่งดิฉันขอตั้งข้อสังเกตไปยังผู้ชี้แจงนะคะว่าการอ้างอิงถึงการสอดคล้องกับโครงการกับวัตถุประสงค์มาตรา 52 อนุ 1 นั้นเป็นจริงหรือไม่นะคะและเหตุใดกองทัพบกถึงไม่ได้ใช้งบประมาณขององค์กรตัวเองผ่านกระบวนการรัฐสภาเพื่อขออนุมัติงบ PR กองทัพตัวเองนะคะทั้งนี้ในส่วนของกองทัพบกเองก็มีสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นต้องไปเสียงบประมาณท่านในตารางนะคะจะมีงบประมาณที่เขียนว่าค่าออกอากาศนะคะ9ล้านกว่าบาทนะคะทั้งที่ได้รับใบอนุญาตประเภทกิจการสาธารณะโดยไม่ต้องเสียค่าใบอนุญาตก็ได้นะคะสไลด์ถัดไปนะคะซึ่งตรงนี้นะคะทางกองทุนเองก็ได้ให้เหตุผลในการอนุมัติงบนี้ไว้นะคะว่าเนื่องจากหน่วยงานผู้ขอรับการส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยเป็นกรมการทหารสื่อสารนะคะไม่ใช่วิทยุโทรทัศน์กองทัพบกจึงพิจารณาสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการออกอากาศตามมติของผู้บริหารกองทุน ก็อยากฝากทุกท่านกลับย้อนไปดูนะคะว่าบอร์ดของผู้บริหารกองทุนเป็นใครบ้างนะคะสไลด์ถัดไปนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านเทคโนโลยีสารสนเทศโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์วิจัยและพัฒนานะคะ การเกษตรมูลนิธิโครงการหลวงนะคะด้วยงบประมาณ212 ล้าน6แสนบาทโดยอ้างวัตถุประสงค์ตามมาตรา52อนุ1เช่นเดียวกันซึ่งโครงการนี้นะคะท่านเป็นการให้ทุนสำหรับงบประมาณการก่อสร้างมูลนิธิโครงการหลวงซึ่งไม่เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ตามมาตรา52อนุ1นะคะที่เป็นการให้บริการอย่างทั่วถึงค่ะจึงชวนตั้งคำถามว่ากสทช.นะคะเหตุใดจึงต้องประกาศให้ทุนตามโครงการนี้ด้วยสไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกโครงการหนึ่งนะคะเป็นประเด็นที่3เรื่องความคลุมเครือนะคะของการใช้ภาษาใน TOR กทปส.ให้งบพัฒนารถปฏิบัติการสื่อสารเพื่อบูรณาการระบบสื่อสารของกระทรวงกลาโหม เป็นรถปฏิบัติการสื่อสารนะคะก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีจุดประสงค์เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ปี 2560 ถึง 2580 และใช้เพื่อการปฏิบัติการการชุมนุมทางการเมืองจริงหรือไม่นะคะโครงการนี้นะคะใช้งบประมาณด้วยกรอบงบประมาณ 43 ล้าน9แสนนะคะ 39,000 บาท นะคะโดยให้เหตุผลนะคะว่าเป็นการบูรณาการการใช้งานข้อมูลสื่อผสมนะคะข้อมูล ภูมิศาสตร์สารสนเทศนะคะโสตทัศนพนุปกรณ์และระบบการสื่อสารของกระทรวงกลาโหมนะคะในการติดตามสถานการณ์และสนับสนุนภารกิจของรัฐบาลนะคะ ซึ่งมันนอกจากจะไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์แล้วโครงการนี้ยังไม่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาและการวิจัยซึ่งเป็นพันธกิจหลักของกองทุนกปปส.นะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ นะคะมีการยื่นประมูลนะคะโดยเจ้าเดียวด้วยนะคะก็ดูตามสไลด์ได้เลยนะคะมีการยื่นประมูลนะคะเจ้าเดียวสไลด์ถัดไปค่ะ นอกจากนั้นยังมีกองทุนกปปส.เนี่ยยังอนุมัติงบโครงการในการจัดทำนะคะสื่อนะคะสาธารณะอีกหลายอย่างนะคะอันนี้เป็นรายการนะคะที่ได้รับทุนจากกองทุนกทปส.ในปี 2563 นะคะก็จะมีรายการตามนั้นเลยนะคะสไลด์ถัดไปค่ะ ขออนุญาตหยิบมาในหนึ่งในโครงการที่ได้รับทุนนะคะคือเรื่องโครงการใบบุญเณรน้อยนะคะโครงการนี้ได้รับทุนไปประมาณ 4,944,470 บาทนะคะดิฉันก็ได้เข้าไปตามดูก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อการ์ตูนเรื่องนี้เหมือนกันนะคะใบบุญเณรน้อยวันนี้ก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันนะคะช่วยเข้าไปดูกันจะได้คุ้มกับงบประมาณนิดนึงนะคะมีทั้งหมด40ตอนค่ะงบประมาณตอนละ 123,611.75 บาทนะคะหารเฉลี่ยมาให้สไลด์ถัดไปนะคะ ซึ่งก็ได้เข้าไปดูนะคะว่าการแบ่งเป็นคลิป 40 ตอนนะคะแล้วก็มีคลิปลงซ้ำด้วยนะคะเพื่อสำหรับเพิ่มยอดวิวนะคะอีกประมาณ 32 ตอนนะคะแบ่งยอดวิวนะคะก็คือที่มียอดวิวประมาณ 10,000 ถึง 64,000 วิวประมาณ 12 คลิปนะคะแล้วก็มี0ถึง100 วิวเนี่ยประมาณ 19 คลิปเลยนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ และมีอีกโครงการหนึ่งนะคะโครงการรายการ5หมู่ของหนูนะคะชื่อน่ารักมากๆนะคะคิดถึงลูกที่บ้านนะคะช่วยไปดูกันด้วยนะคะ5หมู่ของหนูเนี่ยมีทั้งหมด40 ตอนนะคะงบประมาณตอนละ 100,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ นะคะก็เกิดประเด็นคำถามนะคะสไลด์ถัดไปนะคะอีก2สลิป เลยไปเลยก็ได้ค่ะจบเลยประเด็นคำถามนะคะว่ากทปสเนี่ยเป็นองค์กรภายใต้การดูแลของรัฐนะคะโดยมีส่วนร่วมในการได้รับงบประมาณและรายได้จากกสทช.ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาสำหรับกสทช.นะคะถือว่ากทปสเนี่ยทำได้ดีตามพันธกิจหรือจุดประสงค์ของกองทุนหรือไม่นะคะหากกสทช.ยังปล่อยให้กทปสเนี่ยอนุมัติงบสำหรับกองทัพโดยมีบอร์ดบริหารนะคะเป็นผู้นำทางการทหารแบบนี้ต่อไปจะถือเป็นประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ขอฝากไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน